สวัสดีครับผมในปี 2023 นะครับ พี่น้องอยากขอบคุณพระเจ้าในเรื่องอะไรครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ
หมายถึงขอบคุณพระเจ้าที่ยัง อยู่ปีนี้ยังอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ขอบคุณพระเจ้าที่อวยพรตลอดปี 23 ค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้มาเชื่อพระเจ้า
มาได้ครับผมสัมภาษณ์เลยครับ อยากขอบคุณพระเจ้าในเรื่องอะไรครับในปีนี้ครับ
ขอบคุณพระเจ้า ทุกกรณีครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า ให้เรามาถึงวันนี้ได้ครับ
ครับในปีนี้
ไม่รู้
เรื่องอะไร
ได้งานครับ
อยากขอบคุณพระเจ้าเรื่องอะไรครับในปีนี้ครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่อวยพรพวกเราทุกคนค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าเรื่องอะไร
เรื่องครอบครัวค่ะ
อยากขอบคุณพระเจ้าเลยครับในปีนี้
ขอบคุณพระเจ้าที่ ให้มาทำงานที่นี่ขอบคุณพระเจ้าที่ไว้ใจให้ทำงานของพระองค์ค่ะ
พี่ยุ้ยอยากขอบคุณพระเจ้าเลยไหม
ขอบคุณพระเจ้าในเรื่องครอบครัวค่ะ
ในปีนี้ เมื่อไหร่จะเชื่อพระเจ้าครับ เมื่อไหร่จะเชื่อพระเจ้า
ไม่แน่ใจนะ
อยากขอบคุณพระเจ้าอะไรในปีนี้ครับผม
ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ทรง ดูแลเรื่อง ร่างกาย แล้วก็ การงานและการเงินในปีนี้ครับที่พระเจ้าทรงประทานให้
ขอบคุณพระเจ้าในทุกๆเรื่องค่ะ
อยากขอบคุณพระเจ้าเลยครับ
อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านำให้ผ่านความยากลำบาก ในหลายๆเรื่องนะคะ
ปีนี้เรื่องที่อยากขอบคุณพระเจ้านะคะก็คือพระเจ้าได้ ให้ธุรกิจกับเราเพิ่มมากขึ้นซึ่งเราก็ไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าพระเจ้าจะให้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับความงามนะคะเป็น เราก็จะมี ทำผมทำเล็บเจลต่อขนตาแล้วก็มีนวดด้วยนะคะเป็นธุรกิจใหม่ที่พระเจ้าให้แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะอวยพรเพราะเรามอบธุรกิจนี้ให้กับพระเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
อยากขอบคุณพระเจ้าอะไรในปีนี้ครับ อยากขอบคุณพระเจ้าในเรื่องอะไรครับในปีนี้ครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานในคริสตจักรของ CT ได้ขยายมากขึ้นและรวมถึงผู้รับใช้มากขึ้นและรวมถึงผู้ได้รับความรอดมากขึ้นครับ